ใครกล้านั่งบนงูนานที่สุดก็ได้รับไปเลย20,000สวัสดีค่ะ นี่ทุกคนวันนี้Chickypieมี ชาเลนจ์ให้พวกพี่มันเล่นเราดูในนี้นะคะนี่เงิน 20,000 ในนี้ 20,000 นะ 20,000 20,000 แล้วถ้าสมมติว่าใครกล้านั่งแล้วก็กล้าจับงู ที่อยู่ในนี้ก็รับไปเลย
ไปก่อนเลย จะไปก่อนสิ
โอ้ยก็ตัวก็ตั้งใหญ่แล้วกลัวอะไร
โอเคเล่นหรือเปล่าถ้าใครไม่เล่นอ่ะสละสิทธิ์ได้นะตอนนี้เลย
20,000 นะแต่20,000นะ
20,000เลยนะ ฉันเล่น
อ่ะนี่เล่นฉันก็เล่น
โอเคแต่ว่าก่อนที่จะถึงรอบงูเนี่ยนะเราอ่ะก็จะมีบททดสอบอย่างอื่นด้วยนะก็ถ้าสมมติว่าใครเข้ารอบก็ชนะไปเลย
โอ้นี่
งั้นอ่ะ
ไอ้งูนี่ไม่ใช่ที่สุดหรอมันจะมีสัตว์อื่นอีกเหรอ
มันจะต้องผ่านอุปสรรคอย่างอื่นก่อนเหมือนกับเกมโชว์ของพวกญี่ปุ่นไงมาพร้อมไหม ใครกล้านั่งบนงูนานที่สุดก็ได้รับไปเลย20,000 กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยว นี่ฉัน ไปฉันไม่เอาทุกคนพร้อมพร้อม
และด่านแรกก็คือ กล่องปริศนา
ปริศนายังไงอะ
ก็ปริศนาตรงที่ว่าเราจะไม่รู้ว่าเราจะล้วงไปเจออะไรไง
งั้นเอาไงอะใครคนแรก
โอวาแปะเลย
แปะเลยเยอะไปเปล่า
ถ้าอย่างนั้นฉันว่านะให้ผู้หญิงดีกว่าเอาสัวพันเถอะ เอาผู้หญิงเถอะมา
เอาพอพักอ่ะ ฉันไม่มีทางเลือกเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้กล่องปริศนาของเรา ก็พร้อมแล้ว ต้องปิดตาด้วยนะจ๊ะ ใส่เลยจ้ะ อ่ะแล้วค่อยๆล้วงนะ
นั่งลงนั่งลง เธอ
ค่อยๆล้วงนะ
ไม่อยากรู้เลย
แล้วก็ค่อยขับว่ามันคือตัวอะไรไป
ทำไมฉัน ต้องถ่ายด้วยเหรอ
ต้องถ่ายด้วยไปเร็ว
ทำไมฉันต้องเป็นคนแรกด้วยอ่ะ
จับดูนะมันกัดด้วยนะเธอ
คารามัง โอ้ยมันดีนะ
ได้ก็มัน
เอาเลย
เอาแล้วเหรอ
เอาเลยสิ
เฮ้ยเธอ ลงไปเยอะๆสิ
อ้าวอุ้ย
มันดิ้นมันดิ้น
โอ้ยฉันว่านะมันถ่ายไม่ถูกหรอกเธอถ่ายสิ
เธอระวัง
อะไร คือ มันคืออะไร
นอนหรือเปล่า
นะใช่หนอนหรือเปล่าถ่ายสัก
เดี๋ยวก็ มันคือตัวอะไร
ไม่รู้ ตัวอะไรอะ
คือตัวอะไรอ่ะ
มันคือ แมลงสาบ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
มาต่อไป
โอ้ยไม่ผ่านนะคะ แต่มันถ่ายยากอะ
เอ้า
เอา
มันก็ต้องยากสิจ๊ะ
เงิน20,000เธอจะให้ฉันเอางูงูบ้าบ้ามาอย่างนี้เหรออุ้ย
งั้น Chickypie
คนต่อไปไปไป
ชิคกี้พายอ่ะ
ไป
อ๋อฉันเมื่อกี้
โอเค
พี่พายเธอพร้อมไหมสำหรับกล่องปริศนา
โอ้โห คนอย่างฉันนะพร้อมค่ะ
พร้อม
อะไรอ่ะ
งั้นเธอใส่ผ้าปิดตาเลย
อยู่หน้า
ปิดตา
โอเค เดี๋ยวก่อนเอาฉันไปด้วย
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก่อนฉันเตรียมของโย
อยู่ตรงนั้นก่อน
เราอะ มันข้างในอะมันเป็นสองของที่มันดิ้นได้ ช่วยกันจับด้วย
แจ็คกี้เธอไม่แกล้งฉันใช่ไหมยังไม่ใช่งูใช่ไหม
ใช่ มันไม่มีงู นั่งก่อนนั่งลงก่อน
โอเค
เตือนเธอก่อนว่าสัตว์เนี้ยมันดิ้นได้เธอเคยมีความหลังกับมันด้วย เอามือลง ไป
อะไรอ่ะ อุ้ยเป็นหม้อหม้อหุงข้าว
เธอเป็นหม้อหุงข้าวแหละแต่มันมีอะไร
นะ
นี่ ยังไม่ได้จับมันเลย
มันคืออะไรอ่ะงูหลามเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รออีก ยังรออีกทีนึงใจเย็นๆนะเอามือลง ยังไม่จับเลย
แล้วมันมองหน้าฉัน
ไปดูแล้ว ฉันทายแล้ว ปลาไหล
อะไร
ฉันทายแล้วปลาไหลฉันถูกใช่ไหม
ไม่ใช่
มันเย็นๆอ่ะมันโดดได้ปลาไหลปลาไหลมันมีน้ำด้วยปลาไหล
ไม่ใช่ ผิดค่ะไม่ใช่ปลาไหล
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือน้องกบ
จริงเหรอ
จริงไปดูสิไป น้องกบ
ไปแล้ว
ไป มันคิดถึงเธอ
ต่อไปค่ะทุกคนอ่ะมา
มาแล้ว
เอามา
ปลาไหลนะคะทุกคน
ฉันก็นั่งลง
บอกเลยว่ารอบนี้
หุยรอบเนี้ยเจ๋งมาก extreme ค่ะอ่ะมาเยอะ
extreme มาก ไป ดึง
เยอะเยอะ เอามือล้วงเข้าไปสิ
เอามือแล้วเข้าไป
เขาไม่เอาอะไรซ้ำๆนะใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ จะลงทำไม เดี๋ยวก่อนนะ ให้เธออ่ะ1 2 3แล้วเปิดตานะ1 2 3
ไม่เปิดได้ไหม
ไม่เปิดไม่ได้เอาดูเปิดใกล้ๆหน่อย
ไป 1 2 3
ก็ถ่ายไม่ถูกอยู่ดีป่ะ
มาดิไปไหน
โอ้ยคนอะไร
สติแตกแล้วไปล่ะ
โอ้ยใช่คนอะไรกลัวโก
เธอมันมองหน้าเธอ
มีสองอย่างเลยนี่
คน
ใช่
ก็เขาถึงบอกว่า super extreme ไง
ใช่
โอ้ยทำไมแจ็คกี้ทำไมเหงื่อแตก
เกมเนี้ย ใช่ ฉันกลัวแสดงว่าเกมเนี้ยไม่มีใครผ่านเข้ารอบนะคะ
ภารกิจที่2ค่ะ ต่อไป
ต่อไป
ก็คือ
ก็คือ
ฉันจะต้อง บอกพักกาย
บ่อพักใจ
นู่นค่ะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้ว
แต่หน้าตาเธอดูไม่พอ
คนที่เขาจะเล่นคนแรกก็คือ
สูบอะไรค่ะ
แจ็คกี้ค่ะ
เดี๋ยวทำไมเป็นฉันล่ะตอนเนี้ย
บ่อไหน
โอ้ย โธ่ ไงนี่
เธอก็นอนเฉยๆก็พักกายพักใจไง
ไม่เดี๋ ยวก่อนทำไมทุกคนยืนเหมือนยืนไว้อะไรฉันเลย เธอ เอา ไม่เอางูนะ
ไม่เอาอะไรสักอย่างก็แค่นอนเฉยๆอยากจะกี้
ใช่
ไม่มี
นอนพักเฉยๆอะ
ไม่มีงู
เมื่อกี้ที่ปิดตามที่ไหน
เธอต้องใส่ด้วยเหรอ
นอนลงไปนอนพักแบบสบายๆอ่ะทำตัวสบายๆอ่ะ
บอกพักกายพักใจ
ก็พักใจอ่ะแจ็ค
เอาเลย
นอนใช่ไหม
นอน
อะไร
นี่ก็ไม่นอนโอ๊ย
นอน
อะไร จะบ้าเหรอยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยอ่ะ
เธอ
เดี๋ยวก่อนแกเป็นอะไรเนี่ยแจ็คกี้
เธอฉันกลัว
จะกลัวอะไรอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ให้ปิดตา
อะไรอ่ะทำไมเธอไม่ทายล่ะ เอาเป็นอะไร เป็นอะไร
ฉันโอ๊ยมันคืออะไรอ่ะ
ให้มันผ่านไหมอ่ะ
เลือกกันเองเลย
ให้มันผ่านสิ
ผ่านเหรอมันยังทายไม่ถูก
มันต้องลายเหรอ
คะแนนความกล้า
โอเค อยู่นะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ผ่านต้องไปเจองูเหรอ
ใช่ ชิงเงินไงนู่นไง
ทำอะไร
จะเป็นลม
อย่าปิดแน่นๆนะ
โอเค
ยิ่งน่ากลัว
อ่ะ สัมภาษณ์เดี๋ยวก่อน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อน
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง อ่ะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่
อุ้ย
อะไรล่ะฉัน
ฉันจะเป็นลม เธอฉันสละสิทธิ์ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้วเอสล่ะเอสเป็นยังไงบ้าง
เคว้งคว้างมากเลยครับตอนนี้
เคว้งคว้างเหรอ
อุ้ยเอ๊ะ
เธอไม่ อ่ะจับมือกัน เดี๋ยวจะมาแล้ว จับมือกันจับมือกันสิเร็ว
เอ๊ะเอ๊ะอยู่ใช่ไหม
อ่ะพร้อมนะ
ตั้งสติ
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะไอคนเดียวกลัวแล้วคนนี้ดิ้นออกทำไมอ่ะ
อ๋อโอ้ย
ผมนึกว่าขึ้นชกมวยทั้งศอกทั้งเข่า
งั้นยังไงอ่ะก็คือไม่ผ่านใช่ไหม
โบ งั้นโบ ฉันให้ไม่ผ่านเพราะช้านานช้ากว่าฉันเร็วไป
อ่ะใช่เร็วเกินใช่
ใช่
อ่ะงั้นก็
ก็เลยว่าไม่ผ่าน
โอเคงั้นคนต่อไป
เอา
อ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค
บอกเลยว่าตอนเนี้ยฉันสัมภาษณ์
เหมือนทุกคนกำลังมีความสุขแล้วคนนี้ล่ะ
อ่ะบอม เชิญลงเลยค่ะ ตาค่ะ อ่ะ
พัก
ตาไปเถิดนะ
ใจ พักใจ
คนดีอ่ะนอนลงไปเลยนอนให้สบายเหมือนที่เธอบอกฉันเมื่อกี้นั่นแหละ
หลับลง
รู้สึกยังไงบ้าง
อย่าเปิดตาดิอย่า
เต้นครับ
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ปล่อยกายปล่อยใจสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะหายใจลึกๆนะเอ้ยไม่
ใช่ อย่า
อย่าใจเย็นๆอย่าใจเย็นๆ
ใจเย็นใจ โอเค
ใจเย็นใจเย็นๆใจเย็น บอมบอมหายใจเข้าลึกๆลองจับลองจับลองจับ เปิดตา
โอ้เสียว
โอ้ยผู้ชายอะไรอะกลัวกบอะ
ใช่ แต่ไม่ลองสักแอะเลยอะบอมเก่ง
แต่ยังไม่ถึง3 วิอะเธอใช่
ยังไม่ถึงเอาใหม่ไหมยังไม่ถึง3 วิเลย
เอาใหม่ไหม
นิ่งไปเลยนะ
เอาใหม่ไหม
ได้ครับได้
อ้าว มา
ไม่ใจถึง
ชาเลนจ์ใหม่
เฉยๆอ่ะ
นั่งคุยกับน้อง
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 ไม่กลัว จับเร็วๆสิ
บอก
บองจับสองมือสิ
จับจับจับ
โอ้ยมันเหนียว
จับจับจับ
กล้าเปล่าวะ
1 2 3
แสดงว่าคนที่ผ่านเข้ารอบ ก็คือนี่
มันจะมีด่านต่อไปอีก
มีด่านต่อไปอีกค่ะงานน่ะไปพบกับด่านต่อไปเลยค่ะใครแพ้ก็ลงน้ำไป
อ้าวปุ้ยทำมานี่สิ
เอาก็ให้เขาถ่ายก่อนให้เขาถ่ายก่อนโอเค
แล้วบอกแค่อันเดียว
ก็คือฉันก็ไม่รอดไงใครไม่แพ้ก็ยืนหนึ่งไปแล้วคนที่แพ้ก็ลงน้ำไปใครจะเริ่มก่อนเอาใครกับใครก่อนเนี่ย
อ่ะ ได้
เนี่ยสีเหลืองกับสีเหลืองเนี่ย
เนี่ย วัดกันไปเลยวัดกันไปเลย
อีกแล้ว
อ่ะ
นะ
มา
มา ยืนดีๆยืนดีๆ พร้อมนะ3 2 1โอเค งั้นคนต่อไป ผู้ชนะยืนหนึ่ง
ไปบอม
ไป 3 2 1
เร็ว
ลุกขึ้นมาอย่ากลัวนะ
ลุกขึ้นมา ไปไปเร็ว
แล้วใครกับใครอ่ะ
ต่อไป
เอา
S
เอส
ไป
1 2 เริ่ม ไป
มันลื่นอ่ะ
3 2 1
อะไรอ่ะฉันเดินไปนิดเดียวเองตกแล้วเหรอ
หนึ่ง สอง ไป มันแรงผู้หญิงกับแรงผู้ชายมา ฉันไม่เหลือแล้ว โอเคฉันจะส่งตัวแทนของฉันฉันจะส่งตัวแทนของฉันให้ ไป ลง
ผู้รินมาแล้ว
ผู้รินมาแล้ว
เธอ เห็นผู้ชายหล่อห้ามยอมแพ้เข้าใจไหมเราต้องแก้แค้นให้ทีมหญิงอย่างเรา
ได้
หนึ่ง สอง
ถือต่อถือ
โอ้ย อันนี้เธอคิดว่าแรงคนหรือเปล่า
ไม่ใช่แรงคนเลย
ฉันก็คือ จะ พี่ดา
โอเคงั้นอ่ะตอนนี้ฉันว่านะบททดสอบอ่ะมันน่าจะสมควรแล้วล่ะแต่ว่าฉันก็อยากให้ทุกคนอ่ะเข้ารอบ
แล้วที่แข่งไปคืออะไร
ก็คือแข่งเพื่อแค่แบบสนุกไปก่อนไง จะให้ทุกคนเข้ารอบหรือว่าให้เข้ารอบแค่แจ็คกี้คนเดียว
ให้ทุกคน
เดี๋ยว
เธอจะ20,000แล้วนะ
ก็อ่ะ
ได้
แจ็คกี้กับคุณนายไปเจอกับงู
ให้สองคนนี้ไปเจองู
ไม่แจ็คกี้งั้นอ่ะก็เท่ากับแจ็คกี้ก็ได้เงิน 20,000 ใช่ลงอันนี้งั้นทุกคนเข้ารอบ
โอเค
โอเค
ใครกล้านั่งบนงู ได้ไปเลย อ่ะตอนนี้ เราจะเข้าไปในนี่นะคะกรงงูถ้าใครอยู่ได้นานที่สุดอ่ะก็ได้คะแนนไปนะแจ็คกี้ แล้วตัวเนี้ยไม่มีพิษแล้วเดี๋ยวถ้าเราไปอีกตัวหนึ่งมันจะมีพิษอ่ะเอาไหม
ใครจะเข้าก่อน
ใครจะเข้าก่อน
ผมจะออกไปนะพี่เข้ามาอยู่คนเดียว
เอามา โอเค
เธอก่อนเลย
ไม่เราเข้าไปพร้อมกัน ใครออกคนสุดท้ายคนไหนก็ได้คะแนน
โอเคเราอยู่ด้วยกันเลย
โอเคงั้นอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่คนเลย
มันลอกคราบนะคะทุกคน เขาบอกว่าอุ้ยสวยอะ
สวยไหม
สวยสวย
เมื่อมันลอกคราบแล้วมันก็จะหิวนะคะ
หิวด้วย
หิวแล้วหิวแล้ว
ขยับแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่
ฉันจะไปฉันจะออกแล้วฉันจะออกแล้วฉันจะไปฉันจะออกแล้ว
ไปสิเฮ้ยไป โอ้ฉันขอออกก่อนนะ
ไม่ได้สิ
ไปสิไปจะออก
โอ้ยจะเป็นลมโอ้ยจะเป็นลม
เฮ้ยเดินมากเลยอ่ะ
โอ้ยเธอนิ่มจังเลย
ใช่
โอ้ยนิ่มอ่ะ
เราล็อกให้เขาไม่ได้ใช่ไหม
เราลอกเขาไม่ได้ครับพี่
ไม่ลอกเขาทำไมล่ะ หนังงูเหรอจะบ้าเหรอ
ไม่มันดูเหมือนมันจะลอกแบบม้วนอ่ะ
โอเคแสดงว่าพวกเธอสองคนอ่ะได้คะแนนเยอะกว่าฉัน
ไปเถอะ
โอเคงั้นอะ step ต่อไปค่ะอ้าวหมองูเราไปกันหรือยังคะ
Let's go
โอเค let's go
Let's go Let's go
เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ ตัวส่งเรามาแค่3คนนะคะ Chickypie แจ็คกี้แล้วก็คุณนายนะคะคนอันนี้งูจงอางนะ
มานั่งนี่นั่งนี่ นั่งขอบบอนี่แล้วก็บอก
โอเคงั้นอะรอบนี้ยังไม่
นี่ถ้าตัวเองขยับนะมันก็มองแต่ค่อยๆนะค่อยๆนั่งนะมันก็ไม่ขยับมันมองไม่เห็นเรา ไปนั่งริมริมริมนู่นริมนู่นริมนู่น
Chickypie กันเลยเธอไปก่อนเลย
ฮะ Chickypie เธอสวยเธอมั่นใจเลยสิคะ นั่งเลย เออ นี่
เอาให้เธอไปจุ๊บจุ๊บ
ได้ใช่ไหมเอาคนต่อไปมา เซ็กซี่หน่อย
เซ็กซี่ค่ะ
เอาเซ็กซี่หน่อย sexy lady
ทำสมาธิกันค่ะ
เออนั่งเลยอยู่นู่นอยู่ของมันนู่น เอามากระโปรงแดงมาเลย ไม่ต้องกลัวมันมองไม่เห็นเรา มันมองไม่เห็น ข้างหน้าข้างหลังมันมองไม่เห็นเรา มันดูหมองูนู่น ยังไม่ได้ทำอะไรไม่หัน เออ
น่าจะใช้ไม่เป็นไรครับ
แซกปองอองตองป้า เออทำท่าสวยๆสิเซ็กซี่เลยดิ
นี่จังเลยมองนะ
แย่ไปเลยครับท่านเรามีของ กัดไม่กัด กัด ปะ
แจ็คกี้จะจุบถ้าแจ็คกี้จุบได้นะ
อ่ะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
10,000อ่ะเป็นของแจ็คกี้เลยฉันไม่เอาแจ็คกี้ฉันไม่เอาแจ็คกี้ฉันไม่เอา
ตัวนี้จูบได้ไหม แกนะโนดแกนะโนด
ต้องจูบด้วยกัน
อ่ะ slowly slowly จูบกันรักนะจุ๊บจุ๊บ
จุบอ่างอ่ะดูสิดูสิ รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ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 โอ้แลกนิดไหมแลกนิดหน่อย โอ้อีกนิดนึง I love you ว้าว อ่ะมาสาวสาว
แจ็คกี้ไปสินี่
ฮะ
ถึงคิวแจ็คกี้ราคา 10,000 แจ็คกี้
ไปไหนอะ
ใครอยากจุ๊บ
แจ็คกี้ฉันไม่เอาแล้วฉันไม่เอาอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จูบกับงูจูบกับหมองู อ่ะมีพิษอยู่นะคะน้องที่จับจับจูบจูบไป
อ๋อมีพิษอยู่เหรอ
เดี๋ยวเราให้ดูค่ะ
จะดูพี่จะไหม
ถ้ากัดก็ไปโรงพยาบาลนะคะประจำจังหวัดเนาะโรงพยาบาลประจำเทศอะไรนะประจำอำเภอ ระวังโชคระวัง อันนี้ก็ประมาณ3 เมตรนะคะแต่ตัวโตๆในธรรมชาติประมาณ6 เมตรเนาะ
ตัวนี้แสดงหนังในแลมโบ้ด้วยเธอ อุ้ยแค่ดูงูโชว์ฉันก็กลัวแล้วว่าเธอ
ตัวใหญ่มากเลย
ดูดิ
โอ้ยระวังระวังระวังอันนี้30 นาทีค่ะตายเราตายนะถ้ากัด ในป่าลึกค่ะแถวนี้ไม่มีนะคะ พื้นที่ที่ท้องของมันจับการสั่นสะเทือนได้นะคะค่อยๆเข้าการหายใจไว้ การหายใจไว้ จุ๊บหน่อยจ้ารักกัน รักนะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ว้ายสุดยอด มันเขมือบคน
เมื่อกี้แค่ soft ๆนะคะเซิร์ฟออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟแล้ว อย่าออกมาใครไปนอนกับมันได้ก็คือ10,000ก็คือตกไปของคนนั้นเลยนะคะ
ใครไม่มีแฟนใครไม่มีคู่ ถ้าคล้องคอแล้วจะมีคู่จะมีแฟนนะจ๊ะมาเลยค่ะลูกมา
โอเคใครไปก่อน
เอามาสิ
ให้แจ็คกี้ก่อนนะคะให้แจ็คกี้ก่อน
ฉันก่อน
เอาไปเร็วถ้าอยากได้10,000นะเธอไปเลยสิไปสิไม่กลัวแล้ว3 วิเองแล้วรอเธอไปก่อน
ทั้งตัวนะคะจากหัวจนเท้าเลยเนาะ
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแจ็คกี้กำลังจะเป็นไม่งู
ไปสิ
ในการกินอาหารของมันก็จะใช้การกลืนหรือเรียกว่าเขมือบมันจะเขมือบค่ะ
แจ็คกี้ก่อนนะคะ ดูว่าแจ็คกี้ได้กี่วินาทีค่ะ one two three ไม่ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว
อ้าวรัดเลยรัดเลยรัดเลย
มาอยู่
อ่ะยิ้มยิ้มไว้ยิ้มไว้ จูบหน่อยจูบหน่อยจูบได้ เออยิ้มหยียิ้มหยี ไม่ต้องกลัวค่ะเราลืมตาลืมตามองกล้องไม่ต้องมองงู
กูได้แค่จับมันสิมันจะรัดคอเธอ
เอาอะไร มันรัดมันรัด มีคู่มีคู่ เอองูนะ
จะเป็นลม
คนสุดท้ายแฟนสวย
แผ่แม่เบ้
คนนี้ขอนานๆหน่อยนะคะ
จับไว้จับไว้เออ โอเค
ของคอ
เออ รัดแล้วรัดแล้ว เออฉันมากมากฉันสวยฉันเซ็กซี่ เออ
<laughs>